มาเลยจ้ะคุณโยมมาเลยท่านที่จะบูชาเทียนคุณโยมชุดละสามร้อยบาทเท่านั้นนะคุณโยมนะ ชุดละสามร้อยบาทคุณโยมเหรียญก็เหรียญละหนึ่งร้อยบาทคุณโยมจ๋าวันนี้
นิวตันครับนิวตัน นิวตันสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับพี่สโนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง วันนี้มาเที่ยวที่ไหนกัน มาเที่ยวที่วัดตะโกวัดหลวงพ่อรวยนะครับนิวตันมาทำอะไรนะลูก มาไหว้พระเหรอ มาทำบุญใช่ไหม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเดินทางไปเลย ตอนนี้นิวตันกับพี่สโนกำลังถอดรองเท้าเพื่อที่จะเข้าไปในโบสถ์ใช่ไหมลูก เอาเก็บรองเท้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็เดินเข้าไปนะครับ เดี๋ยวรอป้าปาด้วยนะตอนนี้เราก็เดินเข้ามาใกล้จะเข้ามาไปในโบสถ์แล้วนะครับ พี่สโนดูน้องดีๆนะครับ
เหรียญหลวงพ่อรวยภาษาที่โกคุณโยมเป็นเหรียญมหาเศรษฐีท่านใดที่ได้บูชาไปคุณโยมสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ได้เป็นเศรษฐีคุณโยมเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ของเมืองไทยกันทุกท่านทุกคนนะ
ไหนเอา วิ่งออกไปทำไมล่ะลูก
ความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินไม่ได้เงินทองทองไม่ได้ทอง โยมจ๋า มาเลยนะคุณโยมนะโยมพี่ป้าน้าอาโยมครับบูชาเหรียญหรือยังโยมพี่เสื้อแดงเสื้อขาวนะเสื้อเหลือง ปัญหารุมเร้านะคุณโยมนะ
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอ
เป็นเหรียญรวยสมปรารถนานะคุณโยมนะถ้าโยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าโยมตาโยมยายโยมพี่ชายโยมพี่สาวโยมพี่ชายพี่สาวโยมไม่ถึงก็จะคุณโยม ต้องมาบูชาแล้ว
ศิษย์หลวงพ่อรวย
ก็ต้องสองปี ไหนไหนๆก็ได้ทำบุญกับวัดตะโกเหมือนกันคุณโยมวันนี้ได้บุญกันทั่วหน้าได้เป็นเศรษฐีกันทั่วทุกท่านทุกคนเจริญพรเลยจากโยมพี่ป้านะอานะหยอดใส่ในนี้เลยนี่รับสาธุสาธุถ้ารวยแล้วอย่าลืมมาทำบุญอีกครั้งหนึ่ง
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก
นิวตันเห็นพญานาคไหมครับ ยกมือสาธุยัง จะเดินไปไหนนี่ไปดูไปดูสระกลางน้ำดิ ไปดูศาลากลางน้ำ มีปลาบนมีปลาที่น้ำหรือเปล่า มาดูข้างล่างมีปลาไหมลองลองขึ้นขึ้นไปดูสิ ลองขึ้นไปดูระวังมันจะตกนะลูกนะอุ้ยมีปลาสีทองด้วย นั่นนะ
Oh my god!
ปลาอะไรลูก ปลาคาร์ฟเหรอ มีปลาคาร์ฟมีปลานิล ฮะ นี่มีเณรด้วย ดูฝั่งนี้มีปลาไหม นี่มีปลาด้วย ปลาเยอะเลย อะไรนะ อะไรนะครับ อยากให้อาหารปลาเหรออ่าเดี๋ยวปลาปลาไปซื้อมาให้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใจไหนไหนได้อาหารปลามายัง โอเคไป ไปให้อาหารปลากันเลยลูก เดี๋ยวตามมามีไปเลย ให้มามีพาไปตรงไหนตรงไหนจะไปให้ปลาอาหารปลาตรงไหน นู่นไปในศาลาข้างในเนี่ย นี่นี่ทางนี้ทางนี้ไปให้ทางนี้ดีกว่า นู่นไปทางนู้นทางนู้นไม่มีคนนะตรงนู้นน่ะไม่มีคนเลยนั่นไง อ่าโอเคเอา เอาแกะแกะถุงยางออกมา แกะถุงยางออกมา แกะได้ไหม อ่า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 ให้พี่สโนช่วยให้พี่สโนช่วยให้อาหารปลาด้วยอ่าแกะแกะออกมานี่ตั้นอย่าอย่าอย่า อย่ายืนลงไปนะเดี๋ยวมันจะตก อ่ะพี่สโนแกะ อ่ะพี่สโนแกะแล้วก็ให้อาหารปลาช่วยกัน แกะได้ยัง พี่สโนแกะได้ยังเนี่ย แบ่งกันให้อาหารปลานะ แบ่งคนละแบ่งกันคนละนิดแบ่งกันคนละนิดอ่ะนิวตันนิวตันช่วยด้วย อ่ะนิวตันแบ่งกับพี่สโนด้วยอ่ะแล้วก็ หย่อนให้อาหารปลา ไหนปลากินยังไหนปลากินของนิวตันไหม ไหนของพี่สโนกินไหม นี่มีปลาตัวใหญ่ด้วย มันมีปลาสีเหลืองด้วยมันปลาอะไรนะ เอ๊ะปลาคาร์ฟเหรอปลาอะไรอ่ะ อ้าวรีบหย่อนเลยปลาเนี่ยปลามารอเยอะแล้วปลามารอเยอะแล้วเนี่ย มาให้แบบให้ป้าป๋าช่วยด้วยให้ป้าป๋าช่วยด้วยอ่าเทเทเทให้เทให้ลงตั้มหน่อยพี่สมเทลงตั้มหน่อย เทลงตั้มหน่อยอ่าเทเทใส่มืออันนี้ต้องให้ป้าป๋าด้วยให้ป้าป๋าก่อน ปล่อยปล่อยให้ป้าป๋าด้วยเอาให้แค่นี้เองเหรอ มันจะพออิ่มไหมนะ
รวยนะคุณโยม
นี่นี่โยนมาฝั่งนี้นี่โยนมาฝั่งนี้นี่ท่านโยนลงมาฝั่งนี้ โอ้ยมันจะโดนแบบมันจะโดนลงตั้มนะ หมดหรือยังอ่ะหมดหรือยัง หมดหรือยังให้ให้กันหมดหรือยัง เหลือเยอะไหม อันนี้รวมกันสามคนเลยเหรอ ฮะ นี่ให้อาหารปลากันสามคนเลยเหรอ ไหนไหนแบ่งกันแบ่งกัน อ่ะเราหย่อนหย่อนลงมาเอ้ามาโยนให้ลุงตั้มทำไมลุงตั้มไม่ได้กินอาหารปลา นี่นี่เอาลงตรงนี้ อ่าตอนนี้เรามาอยู่ตรงซุ้มที่มันเป็นโคมไฟ ตรุษจีนเลยนะโคมไฟสวยมากเลย ถอดรองเท้าทำไมเดินเดิน ตีของก่อนเร็ว ไปตีของก่อน อ่าใครจะตีดังกว่ากัน เอามือสิลูกเอามือลูบลูบลูบเอามือลูบลูบให้มันดัง อืม มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอ ตีอีกที จึง โอ้นี่จะมีซุ้ม มีซุ้มเหมือนประเทศจีนเลยนะ นี่ผ่านซุ้มไหม เราจะวิ่งไปไหนนะ นนเดินไปหาป้านันกับ หมามีอยู่ที่ฝั่งนู้นเนี่ย อ่าเดินตามไป นี่ถ่ายรูปตรงนี้ไหมนี่นี่ถ่ายรูปตรงนี้ไหมนี่นี่นี่ตรงนี้นี่ นี่เป็นอาหมวยน้อยกับอาตีน้อยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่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  นี่ซุ้มตรงนี้ลูก อ่าไม่ถ่ายแล้วเหรออ่าพี่สนุเนี่ยเป็นเป็นอาหมวยน้อยอาหมวยน้อย <laughs> นี่ท่านอย่าเดินลงไปคนเดียวดิรอป้าป๋าด้วย นี่มาดูตรงนี้ที่มีปลาไหม มีปลาไหมตรงเนี้ย
หนึ่งเหรียญจะมีเฉพาะ
โอ้มันจะมันจะหักนะเพราะว่านี่เป็นไม้เฉยๆ ไปเดินขึ้นไปข้างบน
โยมเอาไปดู เลขจะอยู่ใต้คำว่านาที เลขมงคลจะอยู่ใต้คำว่านาที สาธุครับ สาธุโชคดี อันนี้หนึ่งชุดใช่ไหมจ๊ะ
มาเดินอะไรตรงนี้ ฮะ
สาธุขอโมทนา อายมใส่ปัจจัยหรือยังโยม
ร้อนไหม มันร้อนแล้วไปเข้าร่มดีกว่า อุ้ย อันนี้เป็นชุดถวายสังฆทาน นี่ต้องทำอ๋อล้างมือล้างมือเออล้างมือเพิ่งเมื่อกี้เพิ่งให้อาหารปลามายังไม่ได้ล้างมือเลย โอเค คุณไปสาธุหลวงพ่อเร็ว ไปสาธุหลวงพ่อ อภิสนสาธุหรือยัง
แต่ลงตาก่อน
ทำอะไร จะเดินรอบต้นไม้เหรอ นี่ท่านเดินรอบต้นไม้เหรอ
วิ่งรอบไปเลย
วิ่งรอบไปเลย วิ่งรอบไปเลยเหรอ นิวตันมาวัดก็ไม่พ้นร้านของเล่นนะ ไม่พ้นร้านของเล่นเลย อาจะเอาอะไร ไม่จะเอาอะไรอะไรนั่นน่ะโทรศัพท์เหรอ มันจะมันจะพังก่อนนะ ไม่เอาเหรอใส่กระปิ๊กที่ทะเลเนี่ยฮะ